สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดพามาที่ วัดบ้านกู่นะคะ หรือวัดกู่ทรงธรรมนะคะ หมู่หนึ่งตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่นี่ มีตอตะเคียนใหญ่อยู่นะคะ ซึ่ง ขุดเจอมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมีใครได้มาถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ไม่เคยมีใครได้มาทำคลิปลง YouTube นะคะ วันนี้แอดได้มีโอกาสมาทำนะคะ แอดผ่านเส้นทางนี้ทุกวันและแอดก็มองมาทุกวันนะคะ อยากทำมากแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำนะคะตอตะเคียนตอตะเคียนตอนี้นะคะ มีแม่ย่าทวดอยู่นะคะ ชาวบ้านเรียกว่าแม่ย่าทวดนะคะ ครั้งแรกที่นำขึ้นมานั้นเนื่องด้วยที่ว่ามีโครงการขุดลอกคลองเนาะแล้วทางผู้ใหญ่ ทางคณะผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะ ของหมู่บ้านนะคะ ก็ได้ ทำพิธี เอาตอตะเคียนนี้ขึ้นมาก็ตอนแรกก็เอาไม่ขึ้นนะคะ ตอนหลังท่านก็เซ่นไหว้เนาะแล้วก็บอกว่าจะนำจะแห่มาวัด ถ้าอยากมาอยู่วัดก็ขอให้ยกตอตะเคียนนี้ขึ้นมาได้ ก็ปรากฏว่ายกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ ชาวบ้านต่างก็แห่มาไว้ที่วัดนี้นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตอตะเคียนขึ้นมาท่านก็ให้โชคเลยนะคะ ตอนนั้นครั้งนั้นให้เออเจ็ดห้านะคะ แล้วก็ทะเบียนรถคันที่เคลื่อนย้ายท่านมาไว้ที่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็มีคนมาขอโชคขอลาภก็ได้กันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้เป็นข่าวดังอะไรเนาะ และศาลาที่เก็บเอ่อตอตะเคียนยักษ์นี้นะคะตอตะเคียนใหญ่ตอนนี้นะคะศาลาหลังนี้นะคะ ก็ มาจากเงินของคนที่ ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ ท่านเออพวกเขาก็ได้เอ่อนำเงินมาสร้างศาลานี้ ตอนแรกจะอยู่ที่ดินนะคะ แล้วก็มีอะไรบางนิดๆหน่อยๆก็พัฒนามาเรื่อยๆจากจาก คนที่เขาได้โชคได้ลาภไปนะคะ และครั้งนี้นะคะเขามาทำใหม่นู้ใหญ่ใหญ่มากนะคะ สวยมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแล้วก็รอบๆกันนะคะ แล้วก็ แอดก็เคยได้ยินข่าวเรื่อยๆเองนะคะว่า ตอตะเคียนที่วัดนี้แห่งนี้นะคะ ท่านก็ให้โชคเรื่อยๆนะคะ เพราะแอดมีเพื่อนที่อยู่บ้านนี้นะคะ ทุกๆวันใกล้ๆวันหวยออกอะค่ะเขาก็จะส่ง เลขให้แอด ทุกงวดเลยนะคะ แล้วก็เข้าทุกงวดด้วยแอดก็ถูกทุกงวดเหมือนกันนะคะ ถูกเกือบทุกงวดค่ะไม่ทุกงวดหรอก บางงวดก็เฉียด บางงวดก็ไม่ได้กลับอะไรเงี้ย บางงวดก็ถูกเลยนะคะลอตเตอรี่ อย่างงวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนมาขอโชคขอลาภนะคะ ได้เลขแปดสามตรงๆจากที่นี่นะคะ นี่นะคะศาลาก็สวยมาก มีแม่ตะเคียนท่านก็สวยนะคะ แล้วก็ตอนี้ก็ใหญ่มากนะคะ คนที่ถูก น่าจะชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าเขาได้สองตัวตรงๆเขามาขอที่นี่นะคะ แอดก็เลยพาท่านผู้ชมมานะคะ นี่นะคะ สวยค่ะศาลาก็สวยตอตะเคียนก็ใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ นี่คือแม่ย่าทวดนะคะ สวยมากค่ะ เขาเรียกชาวบ้านเรียกกันต่างก็เรียกกันอย่างนั้นนะคะ เรียกว่าแม่ย่าทวด นี่นะคะ ตอใหญ่มากค่ะ สวยด้วยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ มีคนมาขอโชคได้เรื่อยๆจริงๆนะคะ ถูกถูก คนที่มาขอเขาก็ได้ทุกงวดนะคะ สำหรับคนที่มาขอนะคะ ก็มาขอก็ได้ นี่นะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ ขุดมาจาก เอ่อ หนองระกานะคะ หนองระกา ให้ทุกงวดงวดที่ผ่านมาก็ให้แปดสามตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม มุมที่แอด ถ่ายรอบๆและแอดมองเห็นเลขนะคะแอดมองจากมุมนี้นะคะ จะมองเห็น ฝั่งข้างบนนู้นนะคะจะมองจากมุมนี้เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะ จะลองดูเนาะ ขออนุญาตนะคะย่าทวดขนลุกเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่พูดเล่นนะคะเนี่ย นี่นะคะมุมนี้นะคะ แอดมองเห็นเป็นแปดสองศูนย์นะคะ นะคะมุมนี้นะคะ ท่านผู้ชมลองมองดูว่าเห็นเหมือนแอดไหมนะคะ แปดสองศูนย์ข้างล่างนะคะแล้วก็ข้างบนในวงกลมเห็นเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ
ลูกถูกสามตัวตรงเด้อจ้าลูกสิแต่งองค์ทรงเครื่องให้ใหม่
จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะคะแปดสองศูนย์แล้วก็
ให้งามๆกว่าเก่าเลย
ข้างบนในวงกลมตรงนี้นะคะจะเห็นเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นแปดสองศูนย์นะคะ มุมนี้แอดเห็นชัดมากแอดถ่ายไปรอบๆนะคะเพราะยังแอดแอดถูเลขไม่เป็นนะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยถ่ายไปรอบๆถ่ายไปถ่ายมามองมาแวบหนึ่งก็เห็นนะคะ เห็นเห็นชัดมากแอดก็เลยหันแวบมานะคะ เนี่ยนะคะมุมนี้เลยนะ ไม่ทราบท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็เม้นมาบอกกันบ้างนะคะเผื่อจะได้โชคได้ลาภด้วยกันนะคะ ใครต้องการที่จะมาด้วยตัวเองก็มาได้นะคะที่วัดกู่ทรงธรรมนะคะ นี่นะคะ ท่านให้โชคบ่อยนะคะสำหรับคนที่มาขอ ท่านใจดีนะคะ แล้วท่านก็สวยงามมากนะคะ ตอตะเคียนตอนนี้ก็ใหญ่จริงๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รอบๆตอจะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยค่ะสวย นี่นะคะ นะคะ นี่ก็แม่ย่าทวดนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ ชุดที่มีคนมาถวายนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังตอตะเคียนนะคะ จะเป็นด้านหลังศาลาใหญ่มากนะคะ แอดยอมรับว่าศาลาใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม แอดจะส่องให้ดูตรงนี้นะคะท่านผู้ชม แอดเห็นเลขตรงนี้นะคะท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะคะ ว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ แล้วก็ เห็นอะไรเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นมาแชร์บอกกันด้วยนะคะ ว่า ใครได้ตัวไหนกันเนาะแต่สำหรับแอดแอดเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะชัดเจนมากเลยนะคะสามตัวนะคะ นี่นะคะ มันอยู่สูงมากนะคะแอดไม่สามารถที่จะขยับไป ชี้ให้ท่านผู้ชมดูได้นะคะ ก็ อยู่ สูง นะคะท่านผู้ชม แอดเห็นเป็น แปดสองศูนย์นะคะ ข้างบนเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภเฉยๆนะคะ ไม่ได้ว่าตั้งใจจะมีเจตนาจะลบหลู่หรือว่าชักชวนให้งมงายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคลาภเนาะ ใครที่สนใจอยากจะมากราบไหว้บูชาหรือว่าขอโชคขอลาภก็มาได้นะคะ ที่วัดกู่ทรงธรรมหมู่หนึ่งนะคะตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงนะคะ ถ้าผ่านแล้วก็เข้ามาก็จะเจอเลยนะคะศาลาหลังใหญ่พร้อมตอตะเคียนใหญ่นะคะ แล้วก็มีแม่ย่าทวดนะคะ อยู่ท่านด้านหน้านะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ เลขที่แอดเห็น ใครเห็นมั่งนะคะ สวยงามมากค่ะ
บวชซ้ำ
ตอนนั้นท่านบวช
นี่มาบวชได้จักพรรษาล่ะ
เต็ก
สี่ห้าพรรษานี่
นานก็สิมาบอกว่าสามปีนี่จั่งใด
บ่แม่นเกินนั้น
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดห้าแปดแล้ว
ก็คือกระถึงมาเรื่อยๆเนาะเพิ่นให้ได้เรื่อยๆเด้ล่ะ
แล้วเว้า
ปกติเด้คนที่คนที่ถือ
ห้าหกห้าเจ็ดแหละ
คนก็ถือหวยเท่าไหร่แล้วนี่
นี่
โอ้ยบ่แม่นปีปีนั้นปีราวๆ
นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ
ห้าห้าห้าหกเพราะว่าลูกข้อยยังเรียนอนุบาลอยู่เลยตอนนั้น
อันนี้มีคนยืนยันได้นะคะว่า
ตอนนี้สี่
ศาลาที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็นศาลาที่ได้จากงบประมาณที่มีคนมาถูกหวยนะคะ
ปสี่แล้วนี่ เพราะว่าตอนนั้นลูกยังน้อยๆยังอยู่อนุบาลอยู่เลยพามันไปตาต่อย
แล้วก็มาสร้างไว้ให้นะคะ
อนุบาลก็
สวยมากค่ะศาลาก็สวยแล้วก็ตอก็สวยค่ะใหญ่ด้วยนะคะ
หกขวบเนาะ หก
โอ้ยเอาขึ้นรถยากเนาะ ก็เอาขึ้นรถ
ว่าสิเอาขึ้นได้
เอาขึ้นยากเนาะแต่เพิ่นก็ให้โชคมาเรื่อยแหล้วเนาะคันผู้ใดมาขอเพิ่นก็ให้เด้เนาะเพิ่นบ่หวงเนาะเพิ่นใจดีอยู่เนาะ
เออให้เขาให้ประจำตัว แล้วให้เขาประจำน่ะคนมาเห็นเลยก็มี
บางคนบ่ได้ขอซ้ำแม่นบ่
ตอนนี้ บ่ตอนนี้ตอนมาใหม่ๆเอานี่มาตั้งพากันตั้งเนาะตั้งพากันกราบเขากราบตั้งเสร็จก็กราบโอ้ขึ้นเลขงามขนาด
แล้วเราสิ ว่าสองห้าก็สิว่านี่แหละ
งวดว่างหันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนี่เพิ่นก็ให้แม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้อยู่เด้เนาะมีคนได้อยู่เด้เนาะ
ให้อันนี้แม่นบ่ ได้
เพิ่นให้เป็นเลขใดเลขรัฐบาลเด้เนาะแปดสาม
งวดที่แล้วงวดที่แล้วอายาวมาเอาได้แปดสามตรงๆเลย
ว่า เออได้แปดสาม
แม่นบ่แต่บอกบอกลุงแล้วลุงบ่ซื้อตามแม่นบ่
ซื้ออยู่แต่ซื้อน้อย
ซื้อน้อยแม่นบ่คะ
ห้าสิบบาท
<laughs>
ซื้อกับอีนวลร้อยหนึ่งซื้อกับอีนั่นห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบ
แต่ก็คือคือเพิ่นก็ให้แม่นเนาะคันผู้ใดมาขอเนาะนี่นะคะ ท่านผู้ชมถ้าใคร
เบิดแล้ว
อยากเห็นว่า ใหญ่จริงไหม แล้วก็แม่นจริงไหมก็มานะคะ ไม่ใช่ว่าให้ลบหลู่นะคะ
ก็ศูนย์สอง
ก็คือมากราบไหว้ท่านขอพรท่านท่านใจดีนะคะแม่ย่าตะเคียนใจดีนะคะ ใครที่มา
สี่ห้าหกหกร้อย
มาขอท่านก็ให้นะคะ
เบิดแล้ว
ก็มีคนมาขอมามาขอช่วงค่ำๆมืดๆก็ได้นะคะ ท่านไม่ได้ทำอะไรนะคะท่านใจดีนะคะ
กลางคืนก็ได้เขาตีหนึ่งตีสองผมเขามาขอกัน
อืมส่วนมากชาวบ้านจะมาขอกันตอนกลางคืนนะคะ ท่านใจดีค่ะ ท่านไม่ว่าเราถ้าเรามาดีท่านก็ใจดีนะคะ เป็นแม่ย่าตะเคียนที่ใจดีนะคะ แล้วสวยด้วยนะคะ แอดผ่านประจำแอดจะมองตลอดเมื่อก่อนแม่ย่าจะอยู่ในท่ายืนนะคะ กับชุดสีขาว แอดมองตลอดเลยแอดมองว่าทำไมหุ่นแม่หุ่นแม่นางตะเคียนวัดนี้สวยจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ย่าเขาเรียกแม่ย่า
แม่ย่านะคะแม่ย่าตะเคียนเขาเรียกกันแม่ย่าตะเคียนนะคะ ถ้าท่านใดมา
แล้วซื้ออย่างจำบ่
ขอโชคขอลาภก็
ต้องถามทำหมา
มาไหว้ท่านได้นะคะแม่ย่าตะเคียน อันนี้แอดก็ได้แล้วนะคะ
เอิ้นตั้งแต่ยาถวดยาถวดอยู่
<laughs> อ๋อปกปกติก็พากันเอิญย่าทวดเนาะ
อืม
เอิญย่าทวด
แม่ทวดแม่ตะเคียน
นี่เด้อสองร้อยเอาชุดหนึ่งคู่หนึ่ง
ค่ะ
เอ้ยเห็นแล้วสิไปเบิ่งหยังหลาย
อันนี้มึงดูเยอะมึงรู้แล้ว
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนนะ
แล้วนั่นเห็นเพิ่นแล้ว
รอบๆของ ด้านหน้าวัดนะคะ เนี่ย นี่นะคะ วัด
แต่ถ้าเบิ่งหมองนี่บ่เห็นแหละต้องไปยืนหมองนั้นจังเห็น
วัด
แต่คนบ่มี
ใกล้ไม่เห็นดอก
ต้องยืนหมอง บ่เกิดว่าอันนี้เห็นโตติใส่โตติ เคยได้โตดสองรอบแล้ว
นี่นะคะ บรรยากาศด้านหน้าวัดกู่ทรงธรรมนะคะ
ไม่เห็นจังซี่แหละลงไปแต่ลงเห็นกัน เจ้ามันย่างเจ้าบ่เห็นบ่แม่นอีหลีใด
หมู่หนึ่งตำบลโคกตะเคียนนะคะอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ
ถ้าคิด แม่น เคยมาหลายเทื่อบ่ตัวบ่ได้
ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ มาขอโชคขอลาภกันได้นะคะ
บ่เห็นว่าย่างไปได้
ที่นี่ก็มีบรรยากาศที่ร่มเย็นนะคะ เงียบสงบดีค่ะ ไม่วุ่นวาย นี่นะคะ
บ่ได้ทาแป้งมันแป้ง
บรรยากาศ
มีแต่แป้งเย็นหนูเลยบ่เอามาทา
อันนี้ด้านหน้าวัดนะคะถ้าเราผ่านซุ้มประตูเข้ามาก็จะเจอโซนนี้เลยนะคะ
บ่เคยเห็นบ่เคยทาค่ะ
ตอนเย็นวันพระบางทีก็จะมีคนมานั่งสมาธิ
แต่ยังหมูดวงดีคือบ่เบิ่ง
เนาะ
นี่นะคะ
เบิ่งก็เห็นมันคือขาวแล้วนะ
เนาะ คนมีโศกด้านนี้ได้อีหลีเด้
ท่าน บ่เห็นแต่ให้แต่เขาซื้อ
นะคะ ด้านนี้เป็นศาลาการเปลี่ยนนะคะ ประกอบกิจในวันพระนะคะ
ไปสิได้ไปเอางัวเข้าคอก
จ้ะ
ตรงนี้นะคะ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วได้แล้วจัดเต็มเลย
เห็นเพิ่มนั่นละ ก็สิออกตัวนี้ละ
ตัวนี้ละเพิ่นให้แล้วล่ะ